Soccer Story สวัสดีครับ หลังผ่านพ้นไป 1 เดือนเต็มกับ 1 จาก 5 ส่วนที่ผ่านพ้นไป การขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ในบรรดา 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรป ถึงตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรแล้วบ้าง ระหว่างที่ต้องหยุดพักเบรกสำหรับทีมชาติกว่า 2 สัปดาห์ EP นี้เรามาว่ากันใน part แรกกันก่อนแล้วกันครับ เชื่อว่าแฟนบอลหลายท่านน่าจะยังไม่ทราบว่าตอนนี้จากนับร้อยทีมของบรรดา 5 ลีก top tier แห่งทวีปยุโรป ในสถานการณ์ปัจจุบันเหลือเพียง 13 สโมสรเท่านั้นที่ยังคงไร้พ่าย และยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกอยู่ จะมีทีมในดวงใจของคุณหรือไม่ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ พวกเราต้องขอขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มั่นคง จากมุมจอขวามือบนของท่านด้วยครับ Spinix เว็บเกมออนไลน์สีส้ม สัญลักษณ์นี้การันตีความมั่นคงครับ ก่อนหน้าที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ เราลองมองย้อนกลับไปการแข่งขันชิงความเป็นหนึ่งในรายการฟุตบอล 5 ลีกดังของยุโรป ประจำฤดูกาล 2022-2023 นี้ ถือว่ามีอะไรที่น่าสนใจให้พูดถึงมากมายหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลดโค้ชแบบสายฟ้าฟาดของเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หรือจะเป็นเรื่องที่กำลังคุกรุ่นของบรรดาบอร์ดบริหารเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ตอนนี้เริ่มมีรอยร้าวสั่นคลอนโดยแบ่งออกเป็น2ขั้ว การส่งสัญญาณที่ต้องการจะเปลี่ยนโค้ชกลางคัน จากผลงานการออกสตาร์ทแบบเทกระจาด 3 คะแนนทิ้งแบบไม่หยุดหย่อน และพลาดสะดุด 3 เกมติดแบบที่ไม่ค่อยจะมีให้เห็นกันมากนัก ในระยะเวลาตลอด 10 ปีที่ผ่านมานี้ทำให้ยูเลียน นาเกลมันถูกบอร์ดบริหารหลายคนจ้องโจมตีว่าฝีมือไม่ถึง บารมีไม่ได้ ยังเด็กเกินไปที่จะมาบัญชาการขุนพลของทีมยักษ์ใหญ่แห่งมิวนิกทำให้เกิดเป็น2ขั้วที่ต้องการให้ปลด หรือให้โอกาสอยู่ต่อ น่าสนใจว่าหลังจากนี้ระยะยาวจะเป็นอย่างไร รอยร้าวนี้จะกลับมาสมานได้มากน้อยแค่ไหน วนไปจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 1 เดือน ไปดูกันว่าสถานการณ์ 5 ลีกดังยุโรปมีทีมไหนบ้างที่ออกสตาร์ทแล้วยังไม่แพ้ใครในลีกครับ อันดับแรกเราขอมาไล่เรียงกันจากลีกขวัญใจมหาชนคนไทยกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลย หลัง1เดือนแรกผ่านไปลงเล่นไปแล้วทีมละ7นัด เราได้เห็นการก้าวขึ้นมาครองจ่าฝูงของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลชนิดที่ไล่ทุบปากกาเซียนหักทุกสำนัก กับการออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงชนะ 5 เกมรวด และเพิ่งจะมาสะดุดพ่ายให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้น ส่วนพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลเครื่องจักรสะดุด ฟอร์มออกทะเลเก็บได้เพียง 9 คะแนนจากการลงเล่น 6 เกม แพ้ไปแล้ว 1 นัดให้กับแมนยูไนเต็ดแบบไม่ต่างกันครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้มีเพียง 2 สโมสรเท่านั้น ที่ลงเล่นไป 7 เกม และยังไม่แพ้ใครเลยคือทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ สปินิกเว็บเกมออนไลน์สีส้ม สัญลักษณ์นี้การันตีความมั่นคง เรามาเริ่มกันที่ทีมเต็งจ๋าแชมป์ลีกกับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 7 เกม ชนะ 5 เสมอ 2 แมนซิตี้ยังคงรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ด้วยการเก็บชัยชนะไปได้ 5 เกม และเสมอไป 2 เกมไม่แพ้ใครเลย ปีนี้พวกเขาเสริมทัพหลักๆเพียงแค่แนวรุกจุดเดียวคือการได้เออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์ที่มาถึงก็ใช้งานได้เลยแบบไม่ต้องเสียเวลาปรับตัว ถ้าหากนิยามได้ก็คงเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเปิดฝาใส่น้ำร้อนและใช้งานได้ทันที ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวกดไปแล้วทะลุ 11 ประตู หนึ่งในไฮไลท์สำคัญมาจากการทำแฮตทริก 2 เกมติด ส่วนอีกรายก็เป็นแนวรุกดาวรุ่งอนาคตไกลทีมชาติอาร์เจนตินานั่นก็คือฮูเลียน อัลวาเรส โดยเกมลีกนัดต่อไปหลังพ้นสัปดาห์ทีมชาติไปแล้ว ทัพเรือใบสีฟ้าจะต้องทำศึกใหญ่เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งที่ 188 โดยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพขุนพลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังฟอร์มร้อนแรงในลีกเก็บชัยชนะรวดมา4เกมติด มาต่อกันด้วยทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ลงสนามแข่งขันไปทั้งสิ้น 7 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 ภายใต้การคุมทัพของยอดกุนซืออย่างอันโตนิโอ คอนเต้ สเปอร์เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ ผลงานที่ลงทำการแข่งขันเหมือนกับแมนซิตี้แทบทุกประการ แต่ลูกได้เสียยังเป็นรองถึง 6 ประตู ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกเขายังคงรักษาผู้เล่นแกนหลักไว้ได้ทั้งหมด พร้อมเสริมนักเตะเข้ามาเติมเต็มได้อย่างน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับที่ได้ตัวเกรมองลองเร่เข้ามาเสริมทัพ รวมไปถึงตัวสร้างสรรค์เกมริมเส้นฝั่งซ้ายอย่างอีวานเปริชิสที่เข้าล็อกกับแผนการเล่นแบบพอดิบพอดี ส่วนแดนหน้าก็ได้ตัวของริชาร์ดิซอนครับเข้ามาเป็นอาวุธหนัก แถมมีเล่ห์เหลี่ยมปั่นประสาทแข้งฝั่งตรงข้ามได้อย่างออกรสออกชาติ แถมเกมล่าสุดที่เปิดบ้านไล่ถลกหนังหมาจิ้งจอกอมบ๊วยอย่างเลสเตอร์ซิตี้ถึง6-2 ก็ยังเป็นการกลับมาทำประตูในรอบ 4 เดือนของเจ้าของตำแหน่งรองเท้าทองคำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอย่างซนฮึงมินอีกด้วยครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการลงสนามในฐานะตัวสำรองที่ใช้เวลาเพียง 30 นาที และสามารถยิง 3 ประตูทำแฮตทริกให้กับทีมได้สำเร็จ สมกับคำว่านักเตะ world class โดยส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของสเปอร์ก็สำคัญไม่แพ้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั่นคือการยกทัพออกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ครั้งที่ 192 เรียกได้ว่าทั้งสองทีมไร้พ่ายต่างก็ต้องมีเกมสำคัญ และเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ที่รอพวกเขาอยู่หลังช่วงพักเบรกทีมชาติ พร้อมกับโอกาสเสี่ยงสูงที่มีสิทธิ์จะเผชิญกับความพ่ายแพ้เป็นนัดแรกไม่ต่างกัน เรามาตามลุ้นตามเชียร์ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร และพรุ่งนี้ยังมีให้ติดตามกับอีก 2 ลีกสำคัญนั่นคือกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีและบุนเดสลีกาเยอรมัน จะยังมีสโมสรไหนไร้พ่าย และยังอยู่ในวิถีแห่งการไล่ล่าแชมป์กันบ้าง ห้ามพลาดที่จะติดตามไปกับ Soccer Story ตลอดทั้ง 3 part ที่เราทีมงานตั้งใจรวบรวมข้อมูลมานำเสนอแบบจัดเต็ม ชนิดที่ห้ามพลาดแม้แต่ part เดียว ฝากติดตามกันด้วยครับ เพราะฟุตบอลคือเส้นทางของเราครับ